ค่ะ เมื่อเรามีปัญหาในเรื่องผิวหน้าที่แก่ที่เหี่ยวนะคะ แล้วใต้ตาเริ่มคล้ำเริ่มดำและขาดคอลลาเจนนะคะสำหรับวัยที่มันมากขึ้นหรือคอลลาเจนที่มันหมดไปแล้วสำหรับใต้ผิว คนที่มีปัญหาผิวที่กร้าน แก่เหี่ยวและ ริ้วรอยเริ่มมากขึ้นนะคะ ขจัดเซลล์ค่ะ ไม่ว่าจะทาครีมอะไรเราเริ่มไม่ได้ผลนะคะ เริ่มไม่ได้ผลเพราะว่าเซลล์ที่ตายแล้วนะคะ มันก็ฝังอยู่บนรูขุมขนบนผิวหน้าเราและ สิ่งที่ตกค้างบนผิวหน้าเราอยู่ใต้ชั้นผิวคือสารตกค้างที่มากขึ้นนะคะทำให้เราใช้ครีมอะไรก็ไม่ได้ผลค่ะ วิธีหนึ่งที่จะเติมคอลลาเจนให้กับผิวได้ทันทีนะคะ ด้วยตัว Pico Placenta Milk นะคะ ซึ่งเป็น Pico คือระดับนาโนผลิตด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งจะช่วยให้เนื้อครีม ลงลึกได้ถึงชั้น ดี เอ็น เอ นะคะ ไปช่วยให้เซลล์เรานะคะ ปลุกเซลล์เรานะคะทำให้ผิวเรากลับมานุ่มชุ่มชื้นและ สร้างคอลลาเจนบนผิวหน้าแบบเร่งด่วนนะคะ โดยขจัดเซลล์ที่ตายแล้วนะคะ เซลล์ที่ตายแล้วจะ ทำให้ผิวหน้าเราแก่ก้านเหี่ยวนะคะทำ ด้วยวิธีเติมคอลลาเจนทันทีได้ทันทีนะคะ ด้วย Placenta Milk ตัวเล็กเองในวัย หกสิบสอง นะคะ เลือกใช้ตัว Placenta Milk คอลลาเจนนะคะ จาก Lachule นะคะ ซึ่งผลิตด้วยนาโนเทคโนโลยีนะคะทำให้โมเลกุลของเนื้อครีมเล็กเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบเก้า สามารถซึมเข้าไปดูแลเซลล์และเติมคอลลาเจนได้ทันทีกับผิวหน้านะคะ เดี๋ยวเรามานวดเลยนะคะ นวดเพื่อปลุกเซลล์แล้ว เพิ่งตื่นนอนเราก็จะมีตาที่บวมน้ำนะคะ เราจะได้ขจัดหายไปแล้วก็ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที เราก็จะนะคะ เราก็จะล้างออกนะคะ ด้วยการนี่ค่ะ นะคะ นวดนะคะ นวดแบบยกๆนะคะ แล้วก็ทำให้เซลล์ที่ตายแล้วนะคะ หลุดลอกออกไปได้เร็วขึ้นนะคะ นะคะ ด้วยการนวดค่ะ นะคะ นวดเติมคอลลาเจนทันทีให้กับผิวนะคะ ผิวจะลื่นนะคะ ในครั้งแรกๆเราอาจจะใช้หลายกดนิดนึงนะคะ เพื่อ เติมคอลลาเจน เนื่องจากหน้าเราแห้งกันเป็นเวลานาน แล้วก็ไปใช้ครีมที่มีสารตกค้างอยู่นะคะ นะคะตัวนี้ก็จะช่วยนวดให้ผิวเรากลับมานุ่มชุ่มชื้นนะคะไม่ว่าวิธีไหนนะคะทาครีมแล้วไม่ได้ผลค่ะลองเลือกใช้วิธีนี้และถ้าใครนะคะอยากที่จะผิวหน้าใสเหมือนวัยหกสิบสองทักมาเลยค่ะนะคะคุณจะได้ผิวที่ดีจริงและก็นวดแล้วทำให้ผิวคุณกลับมา สร้างคอลลาเจนเติมคอลลาเจนได้ทันทีใน ไม่กี่วินาทีที่คุณนวดนะคะวันนี้ค่ะ ทักมาค่ะนะคะเล็กภัสสร lachule ค่ะ